สวีดัสสวัสดีครับผมพี่น้อง ป้องปกป้องปลายสุขุสุขคนนะครับ วันนี้วันพุธที่ยี่สิบเท่าไหร่ครับยี่สิบแปดใช่ไหมฮะ เศร้าแปดเศร้าแปดพี่น้อง บันทำงาน ทำงานจะลงมือลงเว้นนะครับ ปลาร้าแซ่บปากแดง กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงจวดพี่น้องจวด สุดยอด แห่ง ตำนาน ของกาแฟสะเดิด สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ <coughs> ใส่แว่นผิดอันพี่น้องเดี๋ยวไ่เห็นหน้ากันนะครับ เอาละครับเมื่อคืนนี้ฝนตก ทางบ้านเฮาฝนตกฝนหัวฝนลงเต็มครับทางขอนแก่น ก็ดีนะครับ ทาง ชลบุรีก็ดี ทางอุบลก็ดีนะครับ ดีหลายหม่องครับเมื่อวานฝนตกเห็นว่าห่างหายจาก แห้งแล้งเขาขาดน้ำ <coughs> หลายหม่องหลายบ่อนนะครับพี่น้อง ส่งข่าวส่งข่าวทักทายกันนะครับจังหวัดไหนนะครับมี พายุ <coughs> มีฝนตก แบบเพื่อนๆก็ส่งข่าวส่งข่าวมากันหลาย หลายที่นะครับว่ามีพายุ เข้า ฝนตก ว่างั้นนะครับ ส่วนทางนี้นะครับทาง ชลบุรีนะครับเขต บวิน ศรีราชา นะครับ ติดต่อไปด้วยปลวกแดงมาบยางคอนครับวันนี้มี ฝนนะครับพายุฝนนะครับฟ้าคะนองกระจายนะครับทั่วไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากข่าวฝากข่าวถึง เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆที่จะออกไปทำการทำงานกันครับวันนี้ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ ชุดกันฝน แล้วก็ ร่ม พกติดตัว เผื่อฝนมากระทันหันเราจะ <coughs> ไม่เปียกนะครับขออภัยนะครับเพราะพี่น้อง เสียงจะแหบจะแห้งลงไป นิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่ง นะครับใช้ เสียง คุยงานคุยกันใช้เสียงสนทนา ลูกคอก็จะแหบแห้งนะครับช่วงเช้า แต่เราก็ต้องมาดื่มกาแฟสะเดิด เป็นสิ่ง ที่ดีนะครับ สมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดนะครับนี่ อันนี้ปลาร้าแซ่บปากแดงมาแล้วครับ ผ่านพ้นไปเรื่อง <coughs> พายุ ฝนนะครับ ใกล้จะตกทิ้งท้ายนะครับเดือนนี้เดือนแปดเดือนเก้า ก็คงประมาณเดือนสิบก็ฝนก็คงจะทิ้ง ท้ายไปนะครับให้พี่น้องเข้าสู่ฤดูกาล เกี่ยวเข่าเกี่ยวขาวนะครับพี่น้อง อ่ะ เข้าสู่วงการ หมอลำ เรื่อง ลำเพลินโชว์นะครับวงสองนะครับของ หนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการเปิดวงนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ใกล้จะถึงเนี่ยแหละครับพี่น้องอีก สองสาม มือนะครับ ฝากแฟนๆนะครับไป ติดตามนะครับเข้าไปให้เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ หมอลำ วงสองนะครับ ลำเพลินโชว์นะครับจากไอ้หนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์นะครับ คิวงานนี้ตอนนี้ร้อยกว่านะครับ ถือว่าปังครับผมมีโอกาสได้เข้าไปดูเวที นะครับเห็นสดๆนะครับยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ พี่น้อง ที่ก็ติดตามเพื่อเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนักแสดง เอฟ ซี พ่อแหลม เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี หลายๆท่านนักแสดง พระเอกนางเอกนะครับ วงสองนี่คือนางเอก ยอดฮิตนะครับก้อยลา ก้อยราชินีนะครับ แล้วก็มีพระเอกสุดหล่อนะครับผู้นำทีมงาน นะครับฮอตดี้ทวีศักดิ์นะครับนี่ ตัวแสดงที่น่าชื่นชมนะครับน้องเขาทำการแสดงเก่งนะครับน่ารักนะครับ มีความรับผิดชอบสูงว่างั้นนะครับนะพี่น้องหลายๆท่านนะครับวง สอง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็พี่น้อง วันที่สามสิบเอ็ด สิงหาเนี่ยครับพี่น้อง ไปดูได้เลยครับที่สนามกีฬา บ้านแพงนะครับ ตำบลแพงนะครับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับหมู่สิบสี่วาซาน นะครับ พี่น้องเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวก็น่าจะเข้าใจ น่าจะรู้นะครับ <coughs> ก็ผมก็มา confirm นะอัปเดต เครื่องข่าวข่าวของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหลังจากเปิดวงก็ เริ่มสตาร์ททำการแสดงนะครับไล่ไปตั้งแต่ วันที่ หนึ่งนะครับ ยัน ห้าหกเจ็ดแปดนี่ครับ มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนพี่น้องแถว <coughs> กรุงเทพปริมณฑลใกล้เคียงนะครับเดินสายกัน สามสี่ วัน ไล่มายันจากโคราชมาถึงนี่แหละครับ น่าจะมาถึงชลบุรี ชลบุรีระยองนะครับแถวพัทยานะครับ บางปะกง น่าจะไปทุกที่นะครับ ทั้งพ่อ <coughs> วงการหมอลำนะครับ ขับเคลื่อนการแสดง คอยติดตามผลงานนะครับของวงสองนะครับพูดง่ายๆคือวงสองของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนครับแต่ผมไปเห็นมาแล้วครับ เวทีครับ ไม่น้อยหน้ากันครับ ความกว้างความยาวความสูงความสวยงามครับวงหนึ่งวงสองนะครับด้านเวทีนะครับด้านเครื่องเสียงนะครับไม่เป็นสองรองกันนะครับ ถือว่าให้กำลังใจกันนะครับวงหนึ่งวงสองก็วงพี่วงน้องนะครับ <coughs> พี่น้องก็ มีโอกาสนะครับศิลปิน รับเชิญนะครับ ก็จะมาวันหลายท่านนะ <coughs> นักร้อง ร่วมแจมนะครับก็จะมี รถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองนะครับ ประกบ ด้านข้างเวทีของ ลำเพลินโชว์นะครับ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเจอกันแน่นอนพี่น้อง ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับติดตามกันครับ มวลอิลีพี่น้อง ระบบแสงสีเสียงโดยเสียนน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 ะครับของแท้ของแท้พี่น้อง เอาละครับ วันนี้ก็สนทนากัน พอหอมปากหอมคอนะครับพี่น้อง ฝนฟ้า ก็ตกหลายจังหวัดนะครับหมอลำก็สิเล่น วันที่สามสิบเอ็ดนี่เด้อพี่น้องเด้อที่บ้านแพงนะครับ เจอกันครับพี่น้องผู้ใดไปทักทายกันได้เด้อครับพี่น้องเด้อเจอผมแน่นอนครับที่ธานินบ้านกกแคหรือว่าธานิน กาแฟ สะเดิดนะครับพี่น้อง สวีดัสสวัสดีครับเบิ่งแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อจวด